ทุกคนครับวันนี้ผมจะสอน แจก mod รถพยาบาลนะ นี่ผมอาจจะแจก mod โอเค นี่ที่การขับให้ เลย มัน แป๊บนึงคุณดูไม่ทันใช่ไหมโอเค แน่คนให้กดค้างไว้ตรงล้อที่ค้างแล้วก็ให้กดไอ้เครื่องตึ๊ด นี่ก็จะมันจะวิ่งแล้วโอ้แต่ถ้าวิ่งล้อเดียวนี้มันจะช้านิดหน่อยแต่ถ้าวิ่งใช้สองล้อเดี๋ยวจะกดนี่ถ้าวิ่งใช้สองล้อให้กดค้าง กดค้าง กดค้างนี่มันจะวิ่งเร็วๆนะ อ้าวกดไม่ได้โอเค นี่ก็จะมาเท่านี้แหละ โอเค ปึ๊ดโอ้โหเอ้ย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  แหน แหน แหนไปเลยขับรถนะ นี่รถพยาบาล นี่เขาขับอย่างนี้แหละ นี่รถพยาบาล โอ้โห นี่ขับ ก็จะมาเท่านี้แหละ นี่ล้อ นี่ก็ขับอย่างนี้แหละ โอ้โหทุกคนสุดยอดไหมถ้าสุดยอดนั้นอย่าลืม ไลค์ด้วยนะครับโอ้โห รถ นี้ ถ้าเกิดชนเนี่ยมันจะ ถ้าเกิดชนเป็นยังไงมาดูกันเลย โอ้โหรถอย่างเร็ว นี่ตรงหน้าผมนี่คือแอปอันนี้คือเซเลนที่ทำมาจากแอปเปิล ไฟหน้าก็ นี่โอ้ไฟขึ้นมาด้วยโอ้โห ไฟไหม้เขา ไฟไหม้เขาตาย ตายพอดี เอโรงพยาบาลก็ยังประมาณเท่านี้แหละโอ้โหสุดยอดมากเลย นี่ทุกคนนี่คือเข็มฉีดยาเนี่ยมีไอ นี่ มันมีไอ เข็มฉีดยาด้วยกำลังจะห้อยบนรถพยาบาล ก็มีเนี่ยเครื่องหมายบวกสีแดง ด้วยมีไซเรนแล้วก็ มีนี้ด้วยไออะไรนะมันเรียกว่าอะไรอ๋อ เตียงที่มีล้อเป็นเตียง แต่คนไข้เองเนี่ยที่มันมีล้อ แล้วก็สังเกตหูใกล้ๆรถพยาบาลน่ะ นี่คือระเบิดไฟนะ มันคือ M อะไรอ่ะ ไม่รู้จะ ถ้า ท่านคือไอ้ ระเบิดไฟนี่คือไอ คือ M อะไรนะ เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้นะคะถ้าผมไม่รู้ ทุกคนต้องคอมเมนต์ด้วย คุณดูสิ ไม่รู้คือ M อะไร ถ้ารู้จัก M นี้มันเป็นระเบิดไฟ เนี่ยก็ประมาณเท่านี้เนี่ยอัศริก็จนแล้วก็ฝากกดไลค์ต้องให้เพจพิเศษแบบอยู่แล้วอ่ะ ไปรักคนไทยแล้วบ๊ายบายไปแล้ว โอเค